มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค เสี่ยงดวง Double 2 Double 12 3
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double 12
ตกพื้นที่พิเศษ
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย สร้างแลนด์มาร์ค
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค 12 เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 12
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ตกพื้นที่พิเศษ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 5สร้างแลนด์มาร์ค
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
12 ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค
12
เสี่ยงดวง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน 11ตาฉันแล้ว 12ตาฉันแล้ว 12
ตกพื้นที่พิเศษ
ตาฉันแล้ว 7เจ๋งอะ Double 12เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน Double 2
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค 5ตาฉันแล้ว เย้ Double 12
ตกพื้นที่พิเศษ
สุดยอด สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน